กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประกาศผลรางวัล Digi Camp ค่ายเยาวชนรู้เท่าทันสื่อผลงานจันทโครพคว้ารางวัลชนะเลิศยังคงเดินหน้าโครงการในการสนับสนุนให้เยาวชนไทยตระหนักถึงภัยร้ายที่แฝงมากับสื่อและเทคโนโลยีการสื่อสารรูปแบบใหม่กันค่ะล่าสุดกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดงานประกาศผลรางวัลและมอบรางวัลโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์สำหรับกลุ่มมัธยมในหัวข้อ Digi Camp ค่ายเยาวชนไทยรู้เท่าทันสื่อภายในงานได้รับเกียรติจากดร.ธนกรศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมในงานมอบรางวัลกันค่ะโดยโครงการ Digi Camp ได้รับการตอบรับที่ดีจากเยาวชนทั่วประเทศมีเยาวชนส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดกว่า 2,338 ผลงานมีชิ้นงานที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 135 ผลงานนอกจากนี้ตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการได้มีการจัดอบรมให้มีการรู้เท่าทันสื่อโดยการตัดสินผลงานรวมทั้งสิ้น 17 รางวัลเงินรางวัลรวมกว่า 420,000 บาทสำหรับรางวัลชนะเลิศได้แก่ผลงานจันทโครพจากทีม NMT Entertainment จากภาคใต้รับเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาทพร้อมโล่รางวัลรายการตลาดวิเคราะห์ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยตั้งขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเลยคือต้องการให้มีสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์หรือสื่อดีๆเนี่ยสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับคำว่าสื่อดีเนี่ยมันมีอยู่2มิติหลักด้านหนึ่งก็คือว่าถ้ามันมีสื่อไม่ดีมากระทบเนี่ยก็ให้สามารถมีทักษะที่จะรับมือกับมันได้ แยกแยะได้วิเคราะห์ได้แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อวิชาการก็เรียกว่าเป็นทักษะในการรู้เท่าทันสื่อหรือ Media Literacy นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือว่า เราไม่เพียงแต่ให้ทุนหรือว่าทำโครงการที่ให้ผู้ผลิตเนี่ยไปผลิตสื่อสำหรับ เด็กและเยาวชนนะครับแต่เรายังเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้สร้างสื่อด้วยตนเองด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการที่เรียกว่า ให้ความรู้ในเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อให้เขาได้ติดตาม disinformation เป็นยังไง hate speech นะเราไปรับมันบ่อยๆนะครับเรื่องบูลลี่ นะครับในกลุ่มเด็กนักเรียนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีผลกระทบสูงมาก นะครับผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกเฉยๆแต่เด็กเนี่ยเขาเซนซิทีฟมากนะครับก็ให้เขาได้ช่วยกันสร้างเครือข่ายในการที่จะรณรงค์ดูแลเพื่อนๆนะครับว่าเจอบูลลี่ทำอย่างไรนะครับหรือในเครือข่ายน้องๆที่มาอยู่ในโครงการเองเนี่ยเขาก็จะ เป็นแกนนำที่จะช่วยกันบอกว่า hate speech เนี่ยกลุ่มคนรุ่นใหม่เขาไม่ใช้กันนะอย่างนี้เป็นต้นการต่อยอดมี2แบบ หนึ่งเนี่ยเราก็ถือว่าเราได้สร้าง แรงกระเพื่อม ให้เกิดการตื่นตัวในนักเรียนนะครับ รวมถึงนักศึกษาด้วยซึ่งอาจจะมีโครงการอื่นที่เราทำอยู่ นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเรายังคิดว่าอาจจะคนสนใจก็มีอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะยังไม่มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อยอด มาเป็นปีที่2เนี่ยก็จะมุ่งหมายว่านักเรียนจะสนใจมากขึ้นแล้วก็เข้ามาร่วมโครงการมากขึ้นเป็นเรื่องนะเป็นตัวคอนเทนต์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เข้ามา 17 ทีมเนี่ยอันนี้เราต่อยอดแน่ๆ นะครับเราอยากจะให้เขาเนี่ยใช้ ความเป็นคนที่อยู่ใน ชุมชนอยู่ในพื้นที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยสร้างเรื่องราวดีๆถ่ายทอดมันออกมาแล้วถ้าหนึ่งโรงเรียนนะครับก็กลายเป็นในหลายโรงเรียนในจังหวัด หลายจังหวัดในหนึ่งภูมิภาค น้องๆเขาก็หวังว่าวันหนึ่งก็จะส่งผลงานเข้าประกวดเดี๋ยวเราก็จะมีประกวดอีก มันทำให้คอนเทนต์ที่มันหลั่งไหลอยู่ในโลก สื่อสังคมออนไลน์เนี่ย มันจะมีทางเลือกให้กับผู้รับสื่อมากขึ้นนะแต่ถ้าวันหนึ่งคนสามารถที่จะร่วมกันสร้างคอนเทนต์นะ ไปในทิศทางเดียวกันได้ อาจจะมาเป็นข้อเรียกร้องหรือสะท้อนปัญหาบางอย่างเนี่ย สังคมต้องหยุด สังคมต้องฟัง สังคมต้องมองเพราะอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสังคมจริงๆและคนเล็กคนน้อยลุกขึ้นมาพูด น้องๆเยาวชนลุกขึ้นมาพูด เพราะฉะนั้นเราเชื่อมาโดยตลอดว่าสื่อมันมีพลังน้องๆที่มาทำงานร่วมกับเราก็มาก็สอนเราด้วยนะไม่ใช่เราสอนน้องอย่างเดียวอันนี้ต้องบอกเลย น้องๆสอนเราด้วยเราก็เรียนรู้จากน้องๆน้องๆก็เรียนรู้จากเรา พื้นที่ของ คนรุ่นใหม่ของเยาวชนเนี่ยมีอยู่มากมายที่จะเปิดพื้นที่ให้เขาได้ แสดงออกซึ่งพลังและศักยภาพ ในเชิงบวก นะครับแล้ว เรียนว่ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เป็นหนึ่งในพื้นที่ตรงนั้น น้องๆที่อยากทำสื่อมีจินตนาการอยากเป็นผู้กำกับอยากเป็นคนที่เติบโตขึ้นมาแล้วทำละครซีรีส์ทำหนัง หรือ จะทำคลิปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกองทุนพร้อมที่จะสนับสนุน
เราก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เข้าร่วมกับโครงการนี้ พยายามมากเหมือนกันค่ะในการมาถ่ายทำแล้วต้องขอเวลาเรียนเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เราเรียนแล้วก็ใกล้สอบด้วยค่ะ เรารู้สึกว่าแนวเรื่องค่ะมันตรงกับโจทย์ที่เราอยากจะทำเช่นตัวละครนะคะพระเอกคือนางจันทโครพอะค่ะคือเป็นตัวละครที่ว่าเบื้องหน้าอาจจะดูว่าเป็นคนดีค่ะ แต่ว่าเบื้องหลังเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนยังไงค่ะ โจรป่าที่ดูว่าขรึมน่ากลัวนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่น่าสงสารเป็นคนเป็นโรคแพนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ความรู้เลยครับ อย่างแรกก็คือ รู้เรื่องการพิจารณาสื่อว่าสื่อไหนสมควรที่จะหลงเชื่อหรือว่าไม่หลงเชื่อ แล้วก็ได้ความรู้กลับไป ในการตัดต่อ เยอะมากครับ การเขียนบทอะไรประมาณนี้เยอะมากจริงๆใช่ครับ ก็น่าจะส่งต่อให้น้องๆม.5 ทำต่อ ก็อยากจะให้สานต่อไปเรื่อยๆครับในทุกๆปีเลย ก็อยากให้เยาวชน รุ่นหลัง ได้มีความรู้เรื่องสื่อในการพิจารณาสื่อให้ดี ยิ่งขึ้นไปครับ ไม่หลงเชื่อสื่อที่แบบว่า เป็นเท็จ